ประวัติกีฬาตะกร้อ ตะกร้อเป็นการละเล่นของไทยมาแต่โบราณ แต่ไม่มีหลักฐานแน่นอนว่ามีมาตั้งแต่สมัยใด แต่คาดว่าราวๆ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศอื่นที่ใกล้เคียงก็มีการเล่นตะกร้อ คนเล่นไม่จำกัดจำนวน เล่นเป็นหมู่หรือเดี่ยวก็ได้ ตามลานที่กว้างพอสมควร ตะกร้อที่ใช้ เดิมใช้หวายถักเป็นลูกตะกร้อ ปัจจุบันนิยมใช้ลูกตะกร้อพลาสติก การเตะตะกร้อ เป็นการเล่นที่ผู้เล่นได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วน ความสังเกต ความมีไหวพริบ ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสง่างาม และการเล่นตะกร้อนับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างหนึ่ง ประวัติในการค้นคว้าหลักฐานเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของกีฬาตะกร้อในอดีตนั้น ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจนว่าตะกร้อนั้นมีแหล่งกำเนิดมาจากที่ใด การเรียกชื่อกีฬาตะกร้อในนานาชาติ ประเทศไทยเรียกว่าตะกร้อ ประเทศมาเลเซียเรียกว่าเซปักลากา ประเทศฟิลิปปินส์เรียกว่าซีปา ประเทศอินโดนีเซียเรียกว่าลากาหรือลาโก ประเทศเมียนมาเรียกว่าชินลง ประเทศลาวเรียกว่ากะต้อ และประเทศจีนเรียกว่าเตกโต เซปักตะกร้อคือชื่อทางการในปัจจุบัน มาจากคำว่าเซปัก ภาษามาเลเซีย แปลว่าเตะ และตะกร้อ ภาษาไทย แปลว่าลูกกลมที่สานด้วยหวาย